ถ้าจะให้เท้าความเลยคือตอนแรกเคยสมัครตั้งแต่ บี เอ็น เค รุ่นที่สองแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนั้นไม่ติดตั้งแต่แบบรอบแรกเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะอกหักนิดนึง แล้วเพราะว่าเราก็แบบเหมือนชอบพี่ออน ชอบพี่ออน บี เอ็น เค อยู่แล้วด้วยตอนนั้น ก็เลยแบบอยากเป็น แต่เหมือนพอตอนช่วงจังหวะที่มี ซี จี เอ็ม พอดีค่ะ มันก็เหมือนเป็นแบบ ความฝันห้วงสุดท้ายของชีวิต เพราะตอนนั้นน่ะเราก็ค่อนข้างที่จะโตประมาณหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เหมือนต้องตัดสินใจกับชีวิตว่าเราจะเอายังไงต่อดี เราจะแบบว่าทำตามความฝันต่อหรือว่าจะไปอยู่กับโลกความเป็นจริงอะไรเงี้ยที่เราจะต้องเจอ ปฏิญาณกับตัวเองเลยละกันว่าแบบว่า ซี จี เอ็ม จะเป็นที่สุดท้ายสำหรับที่ที่เราจะทำตามความฝัน ถ้าได้ก็ถือว่าเราจะได้ทำตามความฝันต่อ แต่ถ้าไม่ได้เราก็อาจจะแบบพับเก็บความฝันของเราเก็บไว้แล้วก็ไปอยู่ในโลกของความเป็นจริงต่อ จำได้ค่ะ ตอนนั้นก็ ตกใจ แทนที่เราจะรู้สึกว่า เออ เราดีใจกับมัน เราแบบมันเหมือนเป็นสิ่งที่ขวนขวายมาตลอดทั้งชีวิตอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายความรู้สึกที่แบบสวนกลับขึ้นมาในทันทีเลยก็คือแบบเราจะโอเคกับการอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย เราจะสามารถทำทุกอย่างในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำได้ใช่ไหม กฎระเบียบหรือว่าการที่แบบจะต้องสู้กับอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะเจออะไรที่มันยากกว่านี้อีกไหมอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบ อยู่ๆก็มีความกลัวขึ้นมาเยอะมากๆ แต่ว่าคนที่ทำให้เราเลือกที่จะยัง ทำตามความฝันต่อก็คือคุณแม่ เหมือน เรียกสติให้เรากลับมาได้ก็คือแม่ แบบเขาก็ถามว่าลังเลอะไร มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดไม่ใช่หรออะไรเงี้ย ทำไมวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วถึงไม่เลือกที่จะคว้ามันไว้ ทบทวนกับตัวเองเยอะมากๆว่าโอเคเราตั้งใจแล้วจริงๆที่จะมาตรงนี้ก็เลือกที่จะมาเป็น CGM48 ค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นที่เหมือนแบบเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น จนมาถึงตอนเนี้ยที่เราใช้ระยะเวลามาหนูน่าจะอยู่มาเกือบจะสี่ปีแล้ว ก็รู้สึกว่า ผ่านอะไรมาเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนที่จะไม่มีทางเลย ถ้าหนูไม่ได้มาเป็น ซี จี เอ็ม ตรงนี้ หนูจะไม่ รับรู้ได้ถึงความแบบความผิดหวัง หรือว่าความสมหวังที่เกิดขึ้นกับความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ เหมือนขอบคุณ ซี จี เอ็ม ที่ทำให้ได้ ลิ้มรส รสชาติของชีวิตที่ อาจจะ มากกว่าคนอื่นๆละกันในในวัยเดียวกันค่ะ โอ้ มีหลายอย่างมากเลย แต่ว่า ถ้าจะให้เลือกว่าที่เป็นความสมหวังที่สุดในการที่ได้มาเป็น CGM48 ก็คือการที่หนูได้มาเป็น center เพลงไมชิกะมุคาเนะค่ะ หนูเชื่อว่า member ทุกคนใน CGM48 มีความประสงค์เหมือนกันก็คือต้องการที่จะมีเพลงที่ตัวเองได้เป็น center และหนูก็เลยคิดว่าการที่หนูได้รับหน้าที่เป็น center ในเพลงเพลงนั้น เป็น goal ที่สำเร็จแล้วก็ดีใจที่สุดเท่าที่อยู่ใน CGM48 มา แล้วก็ถ้าจะให้พูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ การได้รับตำแหน่งเป็นกัปตันทีม C ค่ะ คือหนูก็รู้สึกว่าหนูอ่ะน่าจะมีความเป็นผู้นำแล้วหนูก็ต้องการที่อยากจะแบบว่าพา ซี จี เอ็ม ไปให้ได้ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย หนูยังจะชอบ กลับไปย้อนดูใน YouTube บ่อยๆ ถึงณ moment ตอนที่ประกาศ center มาเอกรวมถึง moment ที่ตอนที่ ประกาศทีม C แล้วหนูได้เป็นกัปตันทีม C อะไรเงี้ย หนูจะมีความรู้สึกว่าโหมันเป็นณช่วงเวลาที่ เราได้เสพสมกับความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้ในใน goal ที่เราตั้งไว้อย่างแบบแท้จริงตรงนั้นเลย ก็จะชอบแบบกลับไปดูบ่อยๆค่ะ ได้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเนาะ นอกจากการเป็น idol ก็ได้เป็นแบบว่าได้มีโอกาสได้ลองเป็นนักแสดงด้วยครั้งแรก หนูได้เล่นซีรีส์เรื่องทริอาดครั้งแรก เหมือนได้ลองบทบาทใหม่ๆมากขึ้น แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันทำให้หนูค่อนข้างที่จะเหมือนได้อยู่โรงเรียนแล้วก็ได้ไปเรียนวิชาอื่นๆเพิ่มเติมแล้วเราก็ดันเหมือนแบบค้นพบวิชาว่าวิชาเนี้ยเออเราเราชอบวิชานี้นะอะไรอย่างเงี้ย ได้แบบมีโอกาสไปร่วมแสดงกับรุ่นพี่นักแสดงคนอื่นๆ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบโอ้ดีจังเลย แล้วก็รู้สึกเหมือนชอบการแสดงขึ้นมาเพิ่มมากด้วย แล้วก็ได้มีบทบาทอื่นๆ ก็คือการเป็นศิลปินในโปรเจกต์ Indie Camp ด้วยค่ะ ก็อันนี้มันก็เหมือนกลายเป็นว่าเป็น วิชาอีกวิชาหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าโอเค อันนี้เป็นแบบว่า top วิชาที่หนูชอบมากที่สุดอะไรประมาณนี้ ก็เหมือนไม่ได้เป็นแค่ idol อย่างเดียว แต่ว่าเราจะได้รับโอกาสมากมายที่เพิ่มเข้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีละกันที่ทำให้เหมือนหนูได้รู้สึกว่าได้ค้นคว้าว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะ จริงๆ หนูรู้สึกว่า experience ของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็การที่ หนูเชื่อว่าทุกคนมี value ต่างกัน ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าใน part ของหนูหนูก็จะรู้สึกว่าคุณค่าของหนูที่หนูได้รับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมากมายมากๆเลยค่ะ คุณค่าจากการที่แบบแค่เราเป็นคนหนึ่งคนแค่แบบหนูเป็น Fortune CGM48 เงี้ยแล้วก็มีคนเข้ามาชื่นชอบความเป็นตัวเราชอบในผลงานของเรารักในตัวตนที่เราเป็นอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่า ความรักแล้วก็คุณค่าที่ทุกคนให้กับเรามามันทำให้แบบเหมือนก่อร่างสร้างตัวทำให้หนูเป็นหนูในทุกวันนี้ทำให้หนูแบบมีตัวตนแล้วก็มีภูมิฐานที่เป็นหนูที่มั่นใจแบบนี้ในวันนี้อะไรเงี้ยก็ต้องแบบขอบคุณ ตัวเองแล้วก็ขอบคุณ ซี จี เอ็ม ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบเหมือนช่วยช่วยกันสร้างคุณค่าให้ Fortune CGM48 ได้เติบโตขึ้นมาจนถึงแบบณปัจจุบันตอนนี้ค่ะ สำหรับน้องๆนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ พี่ Fortune CGM48 นะคะ ก็วันนี้อยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันของพวกเรา CGM48 ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็เดินทางมาถึงอัลบั้มที่ สอง แล้วด้วย แล้วก็หวังว่าอยากจะให้มีน้องๆเนี่ยได้เข้ามาร่วมสร้างผลงานกับพวกเราเพิ่มมากขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ รุ่นพี่ใจดีมากค่ะหน้าตาดีด้วยนะคะ ไม่กัดนะคะยังไงก็สามารถแบบว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ เพราะว่านี่รู้สึกว่า CGM48 จะมีความเป็นแบบเหมือน Family อบอุ่น แล้วก็รักกันแบบพี่แบบน้องจริงๆเลย ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาร่วม audition กันเยอะๆ แล้วก็มาเป็นครอบครัวของพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งการเรียนเต้น มีการเรียนร้องที่แบบเป็น training ในทุกๆวันอยู่แล้วด้วย ทุกคนก็จะได้แบบว่าฝึกตรงนี้เพิ่มมากขึ้นด้วย รวมถึงก็จะมีแบบว่ารุ่นพี่ทั้งรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสองคอยแบบว่าเป็นที่ปรึกษาหรือว่าคนคอยแบบว่าคอยแนะนำให้อะไรอย่างนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะมา enjoy แล้วก็ร่วมมาใช้นามสกุลเดียวกันกับพวกเรา CGM48 นะคะ ขอบคุณค่ะ